โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สยอง มฤตยูย้าย นอสตราดามุสเมืองไทย เตือนโรคระบาดใหม่จะมาอีก สุดสะพรึงเมื่อดาวมฤตยูย้ายจากดวงเมือง ราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภหลังจากที่อยู่มายาวนานกว่า 7 ปี ดาวราหูยังสถิตอยู่ในดวงเมือง คือราศีเมษจะส่งผลกระทบอะไรทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ ภัยพิบัติ ไฟไหม้ แผ่นดินไหว โดยเฉพาะโรคอุบัติใหม่ที่ไม่ใช่โควิด -19 แต่มีความแรงเทียบเท่า ฟังแล้วสุดสยอง ต้องรับมืออย่างไร วันที่ 7 กรกฎาคม ดาวมฤตยูย้ายออกจากดวงเมือง ไปเข้าราศีพฤษภจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง เรื่องนี้โสรจะนวลอยู่ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทยได้เปิดใจว่า มฤตยูราหู การเมือง เศรษฐกิจ ภัยพิบัติ พีนาศ หลังจากดาวมฤตยูย้ายออกจากดวงเมือง หรือราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภว่าระวังภัยพิบัติ แผ่นดินไหว ไฟไหม้ รวมทั้งการเมือง เศรษฐกิจ โดยเฉพาะโรคระบาดที่อุบัติใหม่ที่ดี เป็นโรคระบาดที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนที่ไม่ใช่การกลายพันธุ์ของโควิด หรือโรคฝีดาษลิง แต่เป็นโรคใหม่ที่มีความร้ายแรง ไม่แตกต่างไปจากโรคโควิด ที่เคยระบาดจากเมืองจีนเมื่อหลายปีก่อน ดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่คาดฝันมากมาย ให้ระวังเรื่องภัยพิบัติ สึนามิ ภูเขาไฟระเบิด ไฟไหม้กลางเมือง สงครามโลกปะทุหนัก เศรษฐกิจตกต่ำหนัก การเมืองขัดแย้งหนักจากวันนี้ถึงปลายปี ไม่เฉพาะประเทศไทย เหตุการณ์เหล่านี้จะส่งผลกระทบไปทั่วโลก เพราะว่ามีราหูเข้าราศีเมษ คือดวงเมืองอีก สลับกับดาวมฤตยูที่ย้ายออกจากดวงเมืองไปอยู่ราศีพฤษภ ส่งผลให้เราต้องเจออะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แบบไม่คาดฝัน ฉับพลันรวดเร็ว เตรียมตัวหรือตั้งตัวไม่ทัน ดังนั้นไม่ควรประมาท สะพรึง โรคอุบัติใหม่ที่ไม่ใช่โควิด -19 กลายพันธุ์ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทยยังบอกต่ออีกว่า การขยับย้ายครั้งนี้ของดาวมฤตยูและดาวราหูนั้นให้ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาดใหม่ๆ เกิดขึ้นทั้งกลายพันธุ์ เป็นโรคที่อุบัติใหม่ที่ไม่ใช่โควิด -19 แต่ความร้ายแรงไม่แตกต่างกันจากวันนี้จนถึงสิ้นปี 2566 ให้ระวังให้ดีๆ โรคระบาดนี้จะร้ายแรงมาก ไม่ต่างจากโควิด-19 ตอนที่โลกเราค้นพบ เกิดขึ้นทั่วโลกและประเทศไทยจะได้รับผลกระทบมาก โดยเฉพาะเดือนกันยายนเป็นต้นไป มันจะเริ่มปรากฏกาย ติดต่อจากอากาศ การสัมผัส และระบาดผ่านน้ำ ความโชคดีอยู่ประการหนึ่ง ก็คือเราเคยรับมือโควิด-19 มาแล้ว ระบบป้องกันน่าจะบรรเทาเหตุการณ์ได้บ้าง เมื่อถามว่าจะมีการล้มหายตายจากเหมือนอย่างโควิด-19 ที่ผ่านมาไหม หมอดูชื่อดังบอกว่า หากดูจากดาวอื่นมาประกอบ ไม่เฉพาะดาวมฤตยู ดาวเสาร์ก็ตอนนี้อยู่ที่ราศีมังกร และย้ายออกมาไปราศีกุมก็ปีหน้า ดาวเสาร์จะเร่ง หรือมีปฏิกิริยาที่เราไม่เคยเจอหรือรู้จักมันมาก่อน หนักมาก แต่อย่างที่บอกเนื่องจากสาธารณสุขเราเคยรับมือโควิด-19 มาก่อน แต่ก็ต้องใช้เวลาระยะใหญ่ถึงจะควบคุมได้ ตามดวงระบุว่าให้ระวังตั้งแต่กันยายนถึงสิ้นปี 2566 เมื่อถามถึงวิธีแก้ไขต้องทำอย่างไร นอสตราดามุสเมืองไทยบอกว่า อันดับแรกต้องตั้งสติและไม่ประมาท เปิดฟังข่าวสารและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด สิ่งสำคัญการพยากรณ์เหล่านี้เป็นเสมือนการเตือนภัย ถ้าไม่เกิดได้หรือหากเกิดขึ้นก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบา อย่างที่ย้ำเสมอว่าเรามาเตือนเพื่อที่จะผ่อนหนักเป็นเบา หรือไม่เกิดขึ้นดีที่สุด แต่ลีลาการขยับย้ายของดวงดาวมันเป็นแบบนั้น ในทางความเชื่อก็อยากให้ทำบุญ สวดมนต์ให้มากๆ โดยเฉพาะผู้นำของประเทศที่ย้ำอยู่เสมอว่าขอให้ทำบุญประเทศให้บ่อย จนกลายเป็นความปกติ ไม่ใช่สร้างแค่อีเวนต์เดียวก็จบไป จะช่วยได้ หรือถ้าเป็นประชาชนทั่วไป ก็อยากให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และใส่หน้ากาก ล้างมือ หรือไม่ทำกิจกรรมเสี่ยงต่อการสัมผัสคนมากๆ สวดมนต์เพื่อให้มีสติ จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ โหรชื่อดังกล่าวในที่สุด และต่อไปเรามาดูหลังวันที่ 7 กรกฎาคม หลังจากที่ดาวมฤตยูยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศี ควรเสริมมงคลด้วยวิธีใดบ้าง วันนี้เรามีคำแนะนำมาฝากกันค่ะ เริ่มจากผู้ที่เกิดราศีมังกร ควรเสริมมงคลด้วยการหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญจะทำให้ดวงชะตาเข้มแข็ง เกิดสติปัญญาที่ดี หรืออาจจะทำบุญเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์ การศึกษาพระสงฆ์ เด็กยากไร้ รับรองว่าปัญหาอุปสรรคจะผ่านพ้นไปด้วยดี 2. ผู้ที่เกิดราศีกุมควรเสริมมงคลด้วยการขยันสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญบริจาคทานบ่อยๆ จะยิ่งทำให้เกิดอานิสงส์ผลบุญ ทำให้เกิดความสำเร็จเร็วขึ้น ทั้งด้านการงาน กิจการธุรกิจหรือการค้า รวมไปถึงเรื่องความรักที่ดี ช่วงนี้ควรเสริมดวงด้วยการบูชาพระพิฆเนศ 3. ผู้ที่เกิดราศีมีน ควรเสริมมงคลด้วยการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา พระสงฆ์ เณร เด็กยากไร้ หรือทำบุญเกี่ยวกับบริจาคหนังสือ หรือบทสวดมนต์จะเป็นการเสริมดวงคุณในช่วงนี้ 4. ผู้ที่เกิดราศีเมษควรเสริมมงคลด้วยการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ในการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน รวมไปถึงการให้ชีวิตสัตว์ การปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นและมีความสุขมากขึ้น 5. ผู้ที่เกิดราศีพฤษภควรเสริมมงคลด้วยการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ทำบุญเกี่ยวกับแม่และเด็ก เพื่อเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ๆ การให้ชีวิตสัตว์ การปล่อยนกปล่อยปลาถือเป็นการเสริมดวง 6. ผู้ที่เกิดราศีเมถุน ควรเสริมมงคลด้วยการให้ชีวิตสัตว์ ไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคโลงศพ และทำบุญกับเด็กยากไร้ 7. ผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ควรเสริมมงคลด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ แล้วไหว้พระประธาน 8. ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ ควรเสริมมงคลด้วยการสร้างบุญสร้างกุศล ด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตา ไถ่ชีวิตโคกระบือ บริจาคโลงศพ เติมน้ำมันตะเกียง ซึ่งจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงปลายปี 9. ผู้ที่เกิดราศีกัน ควรเสริมมงคลด้วยการไหว้พระพุทธชินราช พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ในช่วงนี้ควรสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา นั่งสมาธิจะก่อให้เกิดสมาธิและปัญญาที่ดี 10. ผู้ที่เกิดราศีตุลควรเสริมมงคลด้วยการบริจาคทานช่วยเหลือคนยากไร้ 11. ผู้ที่เกิดราศีพิจิก ควรเสริมมงคลด้วยการตักบาตรถวายสังฆทาน ทำบุญบริจาค ชำระหนี้สงฆ์ ค่าน้ำ ค่าไฟ และ 12 ผู้ที่เกิดราศีธนู ควรเสริมมงคลด้วยการให้ชีวิต ปล่อยเต่า ปล่อยปลา สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากโหรโสรจะนวลอยู่มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ